เจ้าที่แรง วัดปากน้ำ ยามค่ำคืนที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก่อนจะเจริญรุ่งเรืองเช่นทุกวันนี้ พื้นที่ส่วนหนึ่งริมคลองยังเป็นป่ารกชื้น เต็มไปด้วยเสียงแมลงและกลิ่นดินเปียกที่อบอวลไปทั่ว ศิษย์เก่าเล่าว่า ในสมัยหลวงปู่สดยังมีชีวิต พระและโยมหลายรูปต่างเคยได้ยิน เสียงฝีเท้าเดินวนรอบกุฏิในยามดึก ยิ่งหลังเที่ยงคืน เสียงนั้นยิ่งชัด คล้ายมีคนเดินลากเท้ายาวๆ อยู่แค่หลังผนังบางๆ บางคืน พระเณรที่ลงไปตักน้ำริมคลอง มักเห็นเงาดำสูงใหญ่ ยืนก้มหน้า อยู่หลังต้นไทรเก่า ไม่ขยับ ไม่หายใจ ราวกับจับจ้องทุกก้าวที่เข้าใกล้ เมื่อเรื่องราวเริ่มเกิดบ่อยขึ้น พระหลายรูปถึงขั้นไม่กล้าผ่านบริเวณนั้นเพียงลำพัง ชาวบ้านต่างพากันซุบซิบว่า เจ้าที่แรงเหลือเกิน จนวันหนึ่ง มีพระรูปหนึ่งนำเรื่องไปกราบเรียนหลวงปู่สด เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทั้งเสียงเดิน เงาคน และความอาฆาตที่รู้สึกได้ทุกครั้งที่เข้าใกล้ หลวงปู่สดเพียงหลับตา นั่งสงบอยู่นานครู่หนึ่ง ก่อนกล่าวเบาๆว่า เขาอยู่ของเขา แต่เดือดร้อนเพราะไม่มีใครส่งบุญให้ คืนนั้น ท่านนั่งสมาธิอยู่ในศาลา ขณะที่ศิษย์หลายรูปนั่งล้อมรอบ บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน หลวงปู่ภาวนา แผ่เมตตาไปยังเจ้าที่ผู้นั้น ด้วยพลังสมาธิที่ลึกและนิ่งเหมือนผิวน้ำยามไร้ลม ไม่นาน ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านกลางศาลา ศิษย์บางรูปรู้สึกเหมือนใครบางคนเดินผ่านด้านหลัง แต่กลับมองไม่เห็นอะไรเลย หลวงปู่เพียงลืมตาขึ้น ก่อนกล่าวว่า ไปดีแล้ว ต่อจากนี้จะสงบ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา เสียงลากเท้าหายไป เงาดำริมคลองไม่เคยปรากฏอีก บริเวณที่เคยวังเวง กลับสงบ ร่มเย็น ราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนต่างพูดเหมือนกันว่า หลวงปู่สดไม่ได้ไล่ผี แต่โปรดผี ให้หลุดพ้นจากทุกข์ด้วยเมตตา และนั่นคือเหตุการณ์เจ้าที่แรงที่วัดปากน้ำ เรื่องเล่าที่ศิษย์รุ่นเก่ายังคงจำได้ไม่ลืม